สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูจะพามามู พิธีปลุกอักขระเลขยันต์
นั่งคุยกันพักใหญ่แหละ
ตำรับอาจารย์คมไตรเวทคมจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับ
ชมพระชมอะไรกัน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าวิธีการปลุกอักขระเลขยันต์ตำรับอาจารย์คมนั้นว่ายังไงนะครับ
นัดเราไว้ โทรมาก็ไม่ยอมรับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์ครับหลังจากสักยันต์แล้วจำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องการลงลงอะไรนะ
อืม อ่าก็ปลุกเสก
ปลุกเสกกำกับไหม
ต้องต้องทำดิ
ครับ
ทุกยันแหละทุกอักขระและทุกสำนักก็ทำเหมือนกันหมดแหละ
ครับ
เมื่อสักเป็นอักขระเลขยันกันขึ้นมาแล้วเป็นภาพก็ดี
ครับ
เป็นเส้นสายลายยันก็ดีเป็นตัวอักขระคาถาก็ดีก็ต้องมีการปลุกการเสกกันขึ้นมาอีก
ครับ ครับ
สำทับเข้าไปแล้วก็จะเอาทางไหน
ครับ ครับ
ภาพนั้นมันจะมีอานุภาพเพื่อมี คุณสมบัติในทางไหนเช่นทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์
ครับ
ทางโชคลาภทางแคล้วคลาด
ครับ
หรือว่าเป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีอะไรก็แล้วแต่ก็เสกสำทับไปในด้านนั้นๆอันนี้คือวิชาการจักเสกเลขยันต์
ครับ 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 นะครับสำทับหลักที่อาจารย์บอกก่อนคลิปหน้านี้เนี่ยมีแบบหนึ่งเราต้องเอาเอามาตรฐานก่อนตัวหนึ่งก่อน
อืม อ่าใช่
อันนั้นเขาเรียกอะไรครับ
ก็จะมีการเรียกสูตรเรียกนามเนี่ย
เลขสูตรแนะนำ
อันดับอันดับแรกเลยนะเรียกสูตรเรียกนามจากนั้นมาก็ปลุก
ครับ ครับ
อ่าปลุกบทสั้นบทยาวถ้ายันเล็กๆก็ไม่จำเป็นต้องไปปลุกบทใหญ่
ครับ
ปลุกบทอ่าบทสั้นเอานะ
อันนี้นะครับขอให้ปลุกบทใหญ่
เออเพราะว่า
และทั้งบทเล็กด้วยและบทกลางมีไหมครับอาจารย์
อ่าเพราะว่า อ่า คือมันจริงๆแล้วมันก็มีนะเพียงแต่ว่าเราจะเอาเอาอะไรมาใช้
ครับ ครับ
อุปเทศแต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกันนะ
ครับ
หรือบางอาจารย์ก็ไม่เหมือนกันนะครูบาอาจารย์รุ่นก่อนโน้นที่เท่าที่ผมเคยเจอบางท่านนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่ายันอะไรที่สักออกมา ท่านปลุกด้วยคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ทั้งหมดเลย
หมดอันนี้คือเขามองว่าเป็นครอบจักรวาล
อ่า แล้วก็คาถาสิบหกพระองค์ก็แค่สิบหกตัวแค่นั้นแหละสิบหกคำ
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปลุกด้วยคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์
นะ ใช่
พระเจ้าสิบหกพระองค์ก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละ
นามย่อพุทธเจ้าทั้งสิบหกพระองค์นะ
ครับ
จากยันอะไรก็แกเสกด้วยคาถาบทนั้นแล้วของแกขลังด้วยนะอ๋อ
คือเดี๋ยว คนไทยเนี่ยมีพระพุทธเจ้าเป็นพระเจ้านะครับ
ฮะ
คือมีคุณสมคือพระเจ้าของสนานะของพระพุทธเจ้ากับพระเจ้าเนี่ยเหมือนกันเขาดึงเรียกครับครับ
อืม เหมือนกันเหมือนกัน สมัยก่อนเขาเรียกพระเจ้า
ครับผม
เขาไม่ได้เรียกพระพุทธเจ้าหรอก
ครับผม
นะเรียกพระเจ้าทางนั้นแหละ
ครับ
อย่างทุกวันเนี้ยพระเจ้าห้าพระองค์
พระเจ้าห้าพระองค์
อ่ายังเรียกอยู่ยันพระเจ้าห้าพระองค์
ครับ ครับผม
ไม่ได้เรียกยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ
ครับ
อ่า
คือคือใครไม่ได้ศึกษานะครับอย่าโลกสวยนะครับเขาเรียกพระเจ้าห้าพระองค์มาตั้งแต่โบราณแล้ว
อ่า ใช่ อ่า คือคือ คำว่าพระเจ้าเนี่ยก็คือสูงสุดแล้วแหละ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็ไปเรียกพระเจ้าศาสนาอื่นศาสดาของศาสนาอื่นเราก็เรียกพระเจ้าด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอาอย่างศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเรียกพระเจ้าหรือเปล่าล่ะ
ครับ
เขาก็อาจจะไม่ได้เรียกเราเองก็มาเรียก
ครับ ครับ
นะ เราเรียกแล้วเราก็มาแยกศาสนาพุทธออกว่าเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
อืมแต่อินเดียเขาเรียกพุทธเจ้าไหมเขาไม่ได้เรียก
ครับ
เขาเรียกแค่พุทธะ
อ่า
เออ
นั่นแหละ
เขาเรียกพุทธะเขาไม่เรียกพุทธเจ้า
ครับ ครับ อาจารย์ครับ มาปลุกเนี่ยผมต้องจะต้องต้องมีค่าครูหรือไม่ต้องละ
มาปลุกเฉยๆใช่ไหมล่ะ
มาปลุกเฉย
เออคือถ้าสำนักเราเมื่อสักจากที่สำนักที่บางกุ้งมาแล้ว
ๆครับ
ก็คือเสียค่าครูไปแล้ว
เสียค่าครูไปแล้ว
ใช่มาหาเรานี่ไม่ต้องมาตั้งครูแล้วมาเสียค่าครูรอบสอง
ครับ
เราก็ปลุกเสกให้เลย
คือปลุกนะครับตรงไหนก็ปลุกได้ใช่ไหมอาจารย์
ตรงไหนก็ได้ฮะอย่าไปปลุกกลางถนนนะรถมันเหยียบเอา
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะมาปลุกเอาเอาแบบโบราณก่อนหรือยังไงก่อนอาจารย์
ก็ปลุกเอ่อ
เอาพระเจ้าสิบหกพระองค์ก่อนเอาแบบโบราณง่าย
อ่ามันอ่าใช่มันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว อย่างที่ผมทำเนี่ยนะ
ๆครับ
อ่ามันจะอยู่ในบทปลุกอยู่แล้ว
บทปลุกอยู่แล้ว
ในบทอ่าในบทปลุกบทสั้น
ครับ
มันจะมีคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์อยู่ด้วย
ครับเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอกให้ลูกศิษย์รู้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เราจะปลุกด้วยพระเจ้าสิบหกพระองค์ตอนนี้เราจะปลุกด้วยบทใหญ่เขาจะได้เข้าใจวันหลังว่ามาสักกันที่สำนักอาจารย์แล้วเนี่ย
ใช่
เขาปลุกตัวไหนให้จะได้ไม่ต้องสงสัย
เอ่อเอาเอาเป็นว่า <coughs> บอกไปเลยก็แล้วกันเพราะถ้าปลุกไปแล้วไปหยุดบอกนี่มันไม่ได้
ครับ อ๋อบอกไว้ก่อนเลยอ่าเดี๋ยวแล้วเราอ่ะอ่ะ
อ่าอันดับแรกก็เลยคือเรียกสูตรเรียกนามอักขระยันต์ต่างๆก่อน
อันดับแรก
นะจากนั้นก็จะปลุกด้วยบทเล็ก
บทเล็ก
บทสั้น
ครับ
อ่าเมื่อบทสั้นจบแล้วก็จะปลุกด้วยมหาปลุก มหาปลุกคือบทใหญ่ครอบคลุม
มหาปลุก ครับ
จากนั้นก็จะปลุกมาองค์การปัทมึนหรือว่าเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีโดยตรง
เขาเรียกว่าองค์การปัทมึน
องค์การปัทมึนหรือว่าองค์การมหาธมึน นะ
อันนี้เป็นศัพท์โบราณนะครับ
อ่าเป็นศัพท์โบราณนะ
ทมึนทมึนเป็นศัพท์โบราณ
อ่า ใช่
ครับ
ถ้าครบทั้งสามบทนี้ถ้าคนนั้นยึดมั่นถือมั่นจริงมันเหนียวจริง เพราะมันจะเหนียวไม่เหนียวจะคงไม่คงจะอุดไม่อุดอยู่ที่จิตของคนที่สักไปนั่นแหละ
ก่อนจะปลุกอาจารย์ไอคนที่สักยันต์แล้วเวลาเผาศพนะแผ่นยันไม่ไหม้นี่มันเกิดอะไรที่ที่เป็นเป็นข่าวบ่อยๆมีอยู่จริง
มันมันมีอยู่จริง อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของอักขระเลขยันต์
ครับ
อานุภาพจิตของครูบาอาจารย์ที่สักให้
ครับ มีอยู่จริง
มีอยู่จริงเขาส่งพลังจิตลงไป
ครับ
หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่เผานะ อ่าเป็นศพฝังส่วนอื่นเน่าหมดไม่เหลือแล้ว
ครับ
แต่เหลือแต่เฉพาะหนังส่วนที่เป็นยันน่ะ
เป็นยัน
เออมันไม่เน่าไม่เปื่อย
อันนี้ก็เป็นอัศจรรย์
มันก็ถือว่ามันธรรมชาติ
ครับ
เราก็อธิบายไม่ได้ครับสามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไร เรื่องนี้ที่อยู่
พอมึก พอมึกเสือลงอะไรก็ไหม้เหมือนกันมันอาจจะทำให้ไหม้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำไป
อาจจะเป็นได้
ครับ ในการสักยันต์เนี่ย
ปัจจุบันนี้ก็มันก็ ในด้านเทคโนโลยีนะ
ครับ
มันมีหมึกชั้นดีอยู่แล้วแหละ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะ สามารถสั่งหมึกต่างประเทศมาได้
ครับ
ถ้าสมัยก่อนเราใช้หมึกจีนเท่านั้น
หมึกจีน
มันจะเป็นแท่ง
ครับ
อัดมันแน่นเลยเป็นแท่งสี่เหลี่ยม
แล้วฝน
เราต้องมาฝนเอา
ครับ
นะ มาฝนกับฝนมี
ครับ
ฝนมีสมัยก่อนที่เขาฝนยากวาดยาเด็กกันแหละ
ครับ
ฝนกับน้ำเหล้าสุราเหล้าขาวนี่แหละ
ครับ ครับ
นั่งฝนโอ้โหมันแข็งมาก คนมาสักก็ถ้ามากันสองคนสามคนก็ไอ้
ไอ้ต้องใช้คนมาสักฝนหรือเราต้องฝนเอง
อ่า คนที่มาสักก็จะช่วยกันฝนอ่า
ครับ
ไอ้คนที่สักอยู่ไอ้คนนั้นก็ฝนไป
ครับ
อยู่อย่างนี้แหละเวียนกัน
ครับ
อ่าพอไอ้นั่นจะมาสักไอ้นี่สักเสร็จแล้วไอ้นั่นก็ไปไปฝนต่อ
ฝนคนต่อ
ทีนี้หมึกมันจะไม่ค่อยเสมอ
ครับ
นะการผสมน้ำลงไปเนี่ยมากบ้างน้อยบ้างไม่ค่อยเสมอกัน
ครับ
จากนั้นมามันก็มีหมึกอะไรอินดีอิง
ครับ
นะ
ไอ้ตัวนั้นใช้ได้เหรอ
ได้เติมปากกาอินดีอิงจะมีตาอูฐกับตาอะไรจำไม่ได้แล้ว
ครับ
อ่าจะใช้ใช้ตาอูฐ
ครับ
นะถ้าตาอื่นใช้ไม่ได้สักไม่ติด
ครับ
อ่า ทีนี้มันก็มามี rotting อีก
อ่า
อ่า rotting นี่สะดวกที่สุดและสวย
สีสวย
อ่าสวยสวยเป็นดีอิง
ครับผม
แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่เขาสักเป็นศิลปะเนี่ยนะที่สักเข็มปัจจุบันเนี่ยนะไอ้เข็มไฟฟ้าเนี่ยเขาสักงานศิลปะ
ครับ ครับ
เขาสั่งหมึกมาจากต่างประเทศ
มีมีบริษัทที่ผลิตหมึกเพื่อสักผิวหนังโดยตรง
ใช่ แล้วโดยเฉพาะมีหลากหลายสีสวยงามมาก
ครับ ครับ
นะ หมึกสีดำเขาที่มาสักแล้วก็สวยงาม
ครับ
ก็เลยหันไปนิยมหมึกกันแบบนั้นกันถ้าส่วนมากในยุคปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าอุปเทศครูบาอาจารย์ยุคเก่าบางท่าน ท่านจะใช้หมึกผสมว่าน
ใส่ว่านเหนียวเหนียวคงคงไป
อ่าเอาว่านคงกระพันชาตรีต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้ในหมึกนั่นแหละนะเช่นว่าว่านคังคก
ครับ ครับ
ว่านเท่าหนังแห้งว่านแรงคอคำนะว่านสบู่เลือด
ไอตัวว่านพวกนี้มีขังอยู่ในตัว
อ่ามีอานุภาพจริงนะ
อยู่ในตัวครับ
อ่าแต่ว่ามันมันโดยส่วนมากเขาใช้กินในสมัยก่อน
ครับ
กินเข้าไปพักเดียวเนี่ย ผิวนี่มันจะเห่อขึ้นมาเลยนะ
ครับ
เออแล้วก็ไอ้ว่านคังคกเนี่ยสมัยรุ่นๆเคยเห็นนะกินเข้าไปพักเดียวแหละขนมันจะลุกตั้งแล้วเหมือนผิวหนังมันจะหนาขึ้น แล้วเอาใบไม้โกนนี่กรีดได้เลย เออไม่เข้าจริงๆ
คือไอคนที่เล่นแบบนี้เขารู้เขารู้เขารู้ว่าจะกินอะไรเข้าไป
อ่า แต่ว่ามันได้ชั่วระยะแค่เขาเรียกอยู่ได้ชั่วเบา
ชั่วเบาก็คือฉี่
ถ้าไปฉี่ปุ๊บหมดเลยไม่เหลือ
หมด
ฉะนั้นนักเลงรุ่นก่อนๆเขาจะพกว่านติดตัว
ครับ
นะว่านเหล่านี้ ถ้าเห็นว่ามันจะไม่ดีมีเรื่องแน่นอนเขาก็จะเริ่มกินว่านไว้ก่อน
ครับ
นะ ใช้ใช้ยามฉุกเฉินเขาใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้น
ความเชื่อเหล่านี้นะครับกว่าเป็นร้อยปีเขาถึงเชื่อกัน
อ่า ก็เขาพิสูจน์มาแล้วไง
ครับ
ว่ามันเป็นจริงอ่ามันมีประสบการณ์จริงแล้วก็อ่ามันมีอานุภาพจริงเขาก็เลยเชื่อกันมา
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มันก็เลยส่งกันรุ่นต่อรุ่น
ครับ
นะจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น
ครับ
อ่าไอ้เรื่องของความเชื่อเรื่องว่านเนี่ย
ครับ
ว่านหลายๆอย่างนะมีเป็นสิบชนิดอะ
ครับ ครับ
พญาหอกหักพญาดาบหักอะไรเยอะ
ครับ
ทีนี้อย่างของเราเนี่ยสำนักเราเนี่ยเราจะเอาว่านเราเนี่ยมาหุงกับน้ำมันงา
ครับ
สำหรับเอาไว้สักน้ำมันหนึ่งแล้วสำหรับเอาไว้ทาเวลาสักหมึก
ครับ
พอสักหมึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำมันว่านตัวนี้เอามาทาให้น้ำมันนี่มันซึมเข้าไปด้วย
ผิวจะไม่อักเสบ
ไม่อักเสบด้วยหนึ่งมันรักษา
ครับ
เพราะว่าว่านยาสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันจะมีสรรพคุณทั้งเรื่องของทางไสยศาสตร์อย่างเช่นคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมน่ะ
ครับ
แล้วมันยังมีสรรพคุณทางยา
ครับผม
พร้อมกันไป
ครับ
อ่าฉะนั้นพอเราเอาว่านทาลงไปหรือสักลงไปเนี่ยมันก็จะซึมเข้าใต้ผิวหนังแล้วมันก็เกิดอานุภาพจริง
ครับ
ทุกครั้งเวลาหุงน้ำมันเนี่ยเราก็จะคัดสรรว่านที่โบราณเชื่อถือกันมา
ครับ
เอามาผสมใส่
ปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่ออยู่นะครับไม่ใช่ปัจจุบันครับ
ยังเชื่ออยู่ยังต้องทำยังต้องใช้อยู่
ครับ อาจารย์ครับก่อนจะปลุกมีมีโครงการที่จะค้างค้าไว้เป็นปีแล้วนี่
อ่า ก็จะลงมือเร็วๆนี้ละ
ครับผม
นะ
วันนี้ทางวันนี้ผมเจอครูทางโรงเรียน
อันนี้ก็ อ่าขออนุญาตวันนี้ก็มากันทั้งคณะเลยทั้งผอ.ทั้งคณะครู
ครับผม ครับผม ครับ
นะโรงเรียนวัดดอนมะเกลือซึ่งทางสำนักเราจะไปจัดสร้างห้องน้ำนะ <coughs> ห้องสุขาให้กับโรงเรียนวัดดอนมะเกลือจำนวนสิบห้อง
ครับ ครับ
แล้วก็
ห้องละเท่าไหร่อาจารย์
มันน่าจะไม่เกินสามหมื่นนะ
ถ้าใครทำบุญทั้งห้องเลยก็โอเคเลยนะครับ
อ่าก็มันก็มันก็ขออนุโมทนาเลยถ้ามันได้อะนะแต่ว่ายุคนี้ไม่ไม่รบกวนขนาดนั้นดีกว่าเศรษฐกิจมันแย่ขนาดนี้นะเอาเท่าที่เราสามารถบริจาคได้ร่วมกันได้อันนี้คือเบอร์บัญชีนะ
ครับผม ครับ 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 ครับ
อ่าอันนี้บัญชีของทางโรงเรียนโดยตรง
ครับเข้าทางโรงเรียนเลยนะครับ
นะบัญชีการศึกษานะหรือว่าจะเข้าบัญชีกลางการกุศลของสำนักแล้วแต่สะดวกบัญชีไหนก็ได้เงินทุกบาททุกสตางค์นี้ไปสร้างห้องน้ำทั้งหมด
ครับ ครับ
ตอนนี้เอามานับดูก็รวมแล้วก็ได้น่าจะ
กี่ห้อง
ร่วมเจ็ดหมื่นแล้วนะ
สองห้อง
เออร่วมเจ็ดหมื่นแล้วล่ะ
ครับผม คือทาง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 สำนักอาจารย์ผมมีโครงการไว้ค้างไว้ตั้งตั้งแต่หลายปีก่อน
อ่าปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ก็จะสานต่อให้เสร็จนะครับ
นะ สานต่อให้มันจบนะอะไรที่เราเริ่มต้นไว้นะหรือว่าเราพูดไว้ว่าจะทำเราต้องทำ
ครับ ครับ
นะถ้าไม่งั้นมันจะเป็นการหลอกลวง
มีคติความเชื่อนะครับว่าถ่ายทำบุญห้องน้ำนี่คุณจะมีความสุขที่สุด
เออห้องน้ำหรือว่าห้องส้วมเรียกเวทกุดีเนี่ยเขาเรียกว่าสถานเปลื้องทุกข์
ครับ ครับ
เยอะสถานปลดทุกข์
ครับ
คนโบราณเขาว่าไปปลดทุกข์ก่อนเขาว่างั้นนะ
ครับ ครับ
เออเมื่อเราสร้างสถานปลดทุกข์เนี่ยเราก็อธิษฐานเอาก่อนที่เราจะบริจาคมา
ครับ
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจะบริจาคเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ครับ
จะมากจะน้อยแล้วแต่นะ เท่าที่เราสามารถบริจาคได้ อธิษฐานซะก่อนทุกโศกโรคภัยทั้งหลายที่มีอยู่ให้หมดไปสิ้นไปกับบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากอานิสงส์ที่เราได้สร้างสถานเปลื้องทุกข์ปลดทุกข์ครั้งนี้
ครับ
ตอนนี้ก็ปรึกษาช่างเอาไว้นะก็คาดว่าน่าจะลงมือกันเร็วๆนี้ละให้มันเสร็จสมบูรณ์ไปซะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ออกพรรษา กฐินอีกสองสามวัดอีก
เดี๋ยวเราจะ
เรายังสร้างโบสถ์ค้างอยู่
เราจะบอกบุญงานอาทิตย์อีกทีหนึ่ง
เออยังมีสร้างโบสถ์ค้างอยู่ที่พิจิตรอีก
ครับ
ตอนนี้งานบุญเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์มันเยอะนะที่เรายังค้างค้างอยู่ก็จะไปทำให้มันจบไปสิ้นไป
ครับ ครับ เดี๋ยวครับอาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนปลุกเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนโทรศัพท์นิดนึงครับ ครับอาจารย์
การจะปลุกอักขระเลขยันต์ที่เราสักลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอันดับแรกนะเราก็ต้องเรียกสูตรเรียกนามการเรียกสูตรเรียกนามนั้น โดยส่วนมากบางท่านก็จะอาจจะว่าในใจนะไม่ได้ว่าเสียงดังให้เราได้ยินนะ ก็คือเรียกอักขระแล้วก็เรียกยันต์นั่นเองนะ ก่อนจะปลุกก่อนจะเสกทั้งตัวอาจารย์ก็ดีทั้งผู้มารับการสักก็ดีตั้งจิตตั้งใจระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดถึงคุณบิดามารดาของเราคุณครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถืออธิษฐานขอให้ท่านมาช่วยดลบันดาลให้อักขระเลขยันต์ที่เราสักลงไปเสกลงไปเกิดความเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพสามารถคุ้มครองเราได้จากนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็จะว่านโมสามจบนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัครยันตังสันตังอุปัจจติอัครยันตังสันตังอุปัจจติอัครยันตังสันตังอุปัจจติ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 อัครยันตังสันตังวิกลึงคะเลอัครยันตังสันตังวิกลึงคะเลอัครยันตังสันตังวิกลึงคะเลหิยันตังสันตังวิกลึงคะเลยันตังสันตังวิกลึงคะเลยันตังสันตังวิกลึงคะเลหิ อันนี้คือขั้นตอนการนะ <coughs> เรียกหรือว่าเรียกสูตรเรียกนามอักขระและยันเมื่อเราเรียกมันขึ้นมาแล้วมันต้องกลึงเอาไว้ด้วยทำไมอย่างนั้นเราปลุกแล้วมันหนีหมดอีกปลุกแล้วมันเหมือนมีชีวิต เมื่อเหมือนมีชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่ได้กลึงไว้มันก็จะหนีนะเมื่อเราเรียก <coughs> สูตรเรียกนามเรียกอักขระเรียกยันเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะว่า องค์การปลุกซึ่งเป็น บทเล็กหรือว่าบทสั้นก่อน โอมปลุกปลุกกูจะปลุกลูกพระนามพระเลขยันคาถากูจะปลุกเที่ยวและปลุกงากูพระฤาษีอุณรุตเถระประสิทธิให้แก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติอาปามัจจุปะทีมสังอังผุสังวิทาปุกยปะอะสังวิจโรปุสะภุพะ นะมะนะอะนกนะกะกออนอะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอะสุนะอะ ปิโยเทวามนุสสานังปิโยพรหมานมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินติยังนะมามิหังสุกิติมาสุภาจาโรสุสีลวาสุปากโตยัตตสิมาวเจทิโรเกสะโลวาอะสัมพิโต อันนี้คือบทปลุกบทเล็กหรือบทสั้นนะมันครอบคลุมอยู่ในนี้แล้วแม้กระทั่งคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์ก็อยู่ในนี้ แล้วก็ยังมีคาถาพรหมสี่หน้าคาถา สุกิตติมาหรือว่าหนูหนูกินนมแมวนะมหาเสน่ห์มหานิยมพร้อมมูลต่อจากนี้ไปก็จะเป็นองค์การมหาปลุกอันนี้เรียกว่าปลุกใหญ่นะ โอมปลุกปลุกสารพัดกูจะปลุกกูจะปลุกพระภูมิและเจ้าที่ปลุกกรุงพาลีกูจะปลุกนางพระธรณีกูจะปลุกทั้งพระดาบทฤาษีสี่พระองค์เธอจึงให้กูปลุกเวทปลุกมนต์ปลุกคาถาทั้งลอยพระคัมภีร์กูจะปลุกพระฤาษีปริยโกฏ เธอจึงออกพระโอษฐ์ให้กูปลุกบรรดาผีขโมดและพลายมายากูจะปลุกเทวดาและอินพรหมกูจะปลุกทั้งพยมและพระการกูจะปลุกทั้งพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์กูจะปลุกพระอิศวรพระนารายณ์กูจะปลุกทั้งพระพุทธกิเนศกูจะปลุกทั้งพระพุทธกินัยกูจะปลุกนางอุมาขวดีกูจะปลุกพระมาตุลีให้มีฤทธิ์กล้าหาญกูจะปลุกเสือสิงห์ลิงลมหนุมานกูจะปลุกได้ถ้วนทุกประการปลุกทั้งพระประธานกูจะปลุกพระเกศรและพระปรอทกูจะปลุกพระฤาษีตาไฟกูจะปลุกพระฤาษีนารอดอันเธอทรงยอดพระปิฎกกันไตรเธอจึงให้กูปลุกเครื่องบริสุทธิ์ตะกรุดและพิษสมรกูจะปลุกผ้าประเจียดและมงคลในคงทนและแคล้วคลาดกูจะปลุกเครื่องเหล็กไหลและทองแดงด้วยสัตราและอาคมโอมอิทธิฤทธิ โอมกูจะปลุกหินผาเขี้ยวงาปลุกแหลนปลุกหอกปลุกดาบปลุกธนูกำซาบและมีดพลากูจะปลุกไม้ตำตากกูจะปลุกได้สารพัดให้เป็นพระขันชัยศรีกูจะปลุกลูกประคำนางพระควัมบดีกูจะปลุกฝูงพูดผีทุกป่าชาสารพัดโอมกูจะปลุกให้มันลุก ลุกขึ้นทุกประการโอมปลุกปลุกลุกขึ้นมารองรับพระราชโองการสวาหะ สวาโหม อันนี้คือองค์การมหาปลุกหรือมนต์มหาปลุกปลุกได้ทุกชนิดตามที่กล่าวไปในบทพระคาถานั้นจะปลุกเสกผ้ายันก็ได้ตะกรุดก็ได้ปลุกพระก็ได้แม้กระทั่งพระประธานนะปลุกได้ทั้งหมดพูดผีปีศาจต่างๆทุกอย่างปลุกได้ทั้งหมดนะมีแต่ว่าเราน้อมจิตน้อมใจลงไปขณะที่เรา <coughs> ปลุกหรือว่าเรากล่าวองค์การนั้นๆไปนะอันนี้เป็นมหาปลุกเท่ากับว่าในร่างกายนี้ทั้งหมดอักขระเลขยันต์ทุกตัวได้รับการปลุกขึ้นมาทั้งหมดแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะเน้นทางคงกระพันชาตรีนะผู้นั้นก็ชอบทางคงกระพันเนี่ยมันก็ต้องว่าด้วยกำกับลงไปอีกด้วยบทองค์การนะองค์การปัทมึนหรือว่าองค์การมหาธรรมึน ซึ่งอันนี้จะเน้นเรื่องคงกระพันชาตรีโดยตรงนะ <coughs> โอมนะโมพุทธายะโอมนะโมพุทธายะโอมนะโมพุทธายะ กูจะกล่าวกำเนิดพระมหาธรรมึนกูจะโยนตัวกูขึ้นไปเป็นกงไม้ไล่ก็หักแหลกเป็นผุยผงทั่วทั้งเมืองสกลชมพูกูจะลำลึกถึงครูกูใครจะสู้กูก็บ่มีได้ ครูกูจะไงกูเล่าประกาศถาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ภควาชยมังครังอรหังสุกโตนโมพุทธายะวันทนังปาสุอุชายสัพมิพุทธสังนินะมะอะอุอิกะวิติวิสุทธิเสโทอสังวิสโรปุสะภุพะ นะมะนะอะนกนะกะกออนอะนะอะกะอังตถะมัทะอุมะอะยังจิปิเสขิขิเสปิจิกันหะเนหะนิระมหะสตังจะภะกัสสะนะมะพัทธะจะภะคะนะมะกะยะสุสิโมพุทโธภควาสุสิโมธัมโมภควาสุสิโมสังโฆภควาโลกนาโถมหิทิโทนาสังสิโมยะถาพลังจังงังเหยหายเดชะครูบาทิยายจึงให้เป็นกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้นกันตนมึงคือพระวิพังพระสังคินีพระปรมัตถ์อรรถกถาจารย์เจ้าจึงให้คงแก่หอกดาบแหลนเหลาธนูธนาวทางหน้าไม้ปืนไฟอย่าได้ต้องตัวมึงเพชรจะคงคงแก่หอกเหล็กหอกลอหอกข้อเงินหอกข้อทองหอกสำริดกริดทองแดงคงแก่แสงฟ้าผ่าวังคงทั้งข้างซ้ายคงทั้งข้างขวาคงทั้งข้างหน้าคงทั้งข้างหลังคงทั้งนั่งคงทั้งนอนคงทั้งยืนคงทั้งเดินคงทั้งหลับคงทั้งตื่นคงทั้งกลางคืนคงทั้งกลางวันโอมตรีเพชรคงสวาหะ โอมมะเอิกกระเริกไตภพตรบบาดาลเหาะทยานบนอากาศหมู่อสูรขยาดมืดมัวกลัวมึงอยู่ระย่อลือสีเล่นทุกท่อนนอนหลับกลางป่าทักโมดมายาทยานเหาะมาช่วยมึงหนุมานหลานวโยบุตรสปยุตติอินทรชิตปฏิตละพางล่างมันมัดตนได้เอาไปถวายแก่ลาบเจ้ากรุงลงกาหมู่อาสูรยักษาจะฆ่ามึงก็บ่มีตายด้วยเดชพระนารายณ์จุติลงมาบังเกิดโอมตรีเพชรคง อิติปิโสภควาเกสาผมอยู่ในกายตนมึงคงตีเพชรคงคงอิติปิโสภควาโลมาขนอยู่ทั่วในกายตนมึงคงตีเพชรคงคงอิติปิโสภควานักขาเล็บอยู่ในกายตนมึงคงตีเพชรคงคงอิติปิโสภควาทันตาฟันอยู่ในกายตนมึงคงตีเพชรคงคง อิติปิโสภควาตะโจหนังหุ้มห่อตนมึงคงตรีเพชรจะคงคงอิติปิโสภความังสังเนื้ออยู่ทั่วในกายตนมึงคงตรีเพชรจะคงคงอิติปิโสภควานหารูเอ็นอยู่ทั่วในกายตนมึงคงตรีเพชรจะคงคงอิติปิโสภควาอัฐิกระดูกอยู่ทั่วในกายตนมึงคงตรีเพชรจะคงคงคงด้วยนะโมพุทธายะคงด้วยยะธาพุทโมนะพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาบิดารักษามารดารักษาพระอินทร์รักษาพระพรหมรักษาครูบาอาจารย์รักษาอิมัง กายพันธนังอธิฐา มิ อันนี้คือมหาปลุกหรือว่าปลุกใหญ่ ทีนี้ถ้าจะสำทับทางมหาอุดเขาก็จะว่าคาถามหาอุดสำทับนะสำทับลงไปแต่การภาวนาคาถามหาอุดนะโดยส่วนมากเขาจะไม่ออกเสียงนะเขาจะภาวนาในใจสำทับแล้วก็เป่าลงไป แล้วแต่ว่า ครูบาอาจารย์ไหนจะใช้บทไหน บางสำนักก็จะใช้แค่อุดทางอัตโทแค่นั้นเอง อุดทางอัตโทโทอุดทางอัตอุดทางอัตโทโทอุดทางอัตว่าเป็นอนุโลมปฏิโลมนะ บางสำนักก็ใช้แค่ณอุตรังปิจจะณอุตรังปิจจะณอุตรังปิจจะ บางสำนักแค่สี่ตัวปฏิรูปัง ปฏิรูปังปฏิรูปังอยู่แค่นั้นแหละ สำทับลงไปมันก็จะเป็นมหาอุดนะอันนี้มันแล้วแต่อุปเทศนะอุปเทศของครูบาอาจารย์แต่ละสายเขาเชื่อมั่นยึดมั่นและเขาเรียนมาอย่างไหนเขาก็ทำไปอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือสมบูรณ์แบบในการสักเสกเลขยันต์หรือว่าปลุกเสกเลขยันต์ที่สักลงไปตามร่างกายหรือแม้กระทั่งเป็นผ้ายันเป็นตะกรุดใช้ได้หมด ใช้เสกด้วยบทนี้ทั้งหมดแม้กระทั่งลูกประคำที่เราให้คอเนี่ยนะ เราจะปลุกในทาง <coughs> เอาไว้คุ้มครองตัวทางให้มันเกิดอานุภาพในทาง คงกระพันชาตรีด้วยอะไรด้วยเนี่ยครูบาอาจารย์ยุคโบราณเขาทำกันแบบนี้ทั้งนั้นสืบสานกันมาทั้งปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันนี้มนต์องค์การต่างๆนี่มันเรียนรู้กันค่อนข้างจะน้อย เหตุเพราะว่ามันค่อนข้างยาว ถ้าหากว่าหัวไม่ค่อยดีความจำไม่ค่อยดีมันจำกันไม่ค่อยได้ ว่ากันได้แต่บทสั้นๆนะ พอสักเสกเรียกยันเสร็จก็ปลุกกันแบบสั้นๆเสกกันแบบสั้นๆกันไปอ่า <coughs> มันก็อยู่ที่ความจำแล้วก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนด้วย แล้วถ้าถึงแม้ว่าจะเสกเลย ครบสูตรครบตำรับแล้วแต่ถ้าหากว่าผู้นั้นเป็นคนประพฤติปฏิบัติไม่ดี ไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมนะไม่มีจริยธรรมที่ดีของก็ไม่รักษา หรือว่าทำไป <coughs> ทุกอย่างดีแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีความเชื่อมั่นนะไม่เชื่อมั่นไม่เคารพในครูบาอาจารย์ไม่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราลงมานี่มันดีจริง มันเป็นครึ่งครึ่งกลางๆเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะของไม่อยู่หรอกคุ้มกันอะไรเราไม่ได้มันต้องอาศัยความเชื่อพอมันเกิดมีความมีศรัทธาแล้วเกิดความเชื่อและเชื่ออย่างเหนียวแน่นเนี่ยพลังจิตของเรานี่แหละ มันจะไปประสานกับมนต์คาถาที่เขาลงเอาไว้ มันจะไปสานกับประสานกับอักขระเลขยันต์ทั้งหลายที่ลงเอาไว้นั้นมันเหมือนประจุไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้ามันต้องมีบวกมีลบนะมีแต่ขั้วบวกอย่างเดียวมันก็ไม่มีพลังงาน มีแต่ขั้วลบอย่างเดียวมันก็ไม่มีพลังงานไม่เกิดพลังงานขึ้นมาได้เรื่องของไสยศาสตร์นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเร้นลับนะและจะหาเหตุหาผลอะไรมาตอบนะไม่ค่อยจะได้หรอก มันก็เหมือนพุทธศาสนานะพุทธศาสนาก็เช่นกัน ที่พระองค์ชอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชอบใช้คำว่า <coughs> ทุกอย่างรู้ได้โดยตนเองนะรู้ได้ตนเอง หรือบางทีบางเรื่องเนี่ยพระองค์จะว่ามันเป็นอจินไตยนะคำว่าอจินไตยเนี่ยมันเหนือเหตุเหนือผลเหนือคำอธิบาย หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้หรืออธิบายอย่างไรมนุษย์ทั่วไปนะสามัญชนไม่สามารถจะเข้าใจได้ หลายๆอย่างพุทธเจ้าจึงไม่เอามาพูด เหตุเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอจินไตยนะ <coughs> ไสยศาสตร์ก็มีที่เป็นอจินไตยเหมือนกันนะแม้กระทั่งอย่างทุกวันนี่แหละหลายๆอย่างมันพิสูจน์ไม่ได้นะที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะมันเป็นอจินไตยเหมือนพุทธศาสนาเหมือนกันนะ
นี่นะครับการปลุกอักขระเลขยันต์ของสำนักอาจารย์คมไตรเวทนะครับ สำหรับใครที่จะมาสักยันต์นะครับไปที่สำนักเรือนไทย
ต้องไปที่สำนักอาสมบารมีพ่อแก่สาขาเรือนไทย
บางกุ้งนะครับ ครับผม
อยู่ที่ตำบลบางกุ้งนะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
สาขานี้อยู่ที่อำเภออู่ทองตำบลอู่ทองห่างกันสิบหกกิโล
ครับสาขานี้ไม่ได้สัก
ที่นี่ไม่ได้สักนะสักไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับสาขานี้พวกนี้ก็เป็นอาบน้ำมนต์
นะสักไม่ไหว อ่าตรวจดวงชะตาแก้กรรมลงนะลงสาริกา
ลงนะ ครับ
นะแล้วก็อาบน้ำมนต์นะ
ครับ
แล้วก็มีวัตถุมงคลต่างๆนะ
ครับผม
วางให้ท่านชม
ก็ขอบคุณครับอาจารย์ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ